คือว่าจั่งซั้นพ่อใหญ่ เอ้า มาพี่สั่งพ่อใหญ่
โอ้ ว่าสิมาถามเบิ่งงัวเจ้านี่ล่ะแม่ใหญ่ ได้ข่าวไทบ้านไทเมืองเพิ่นว่าเจ้าสิปล่อยงัวแม่นบ่
โอ้ บ่พ่อใหญ่
เออ ไปนั่งคุยกันในเรือนในซานพู้นไป โอ้ งามเนาะงัวเจ้าเนาะ
เออ ก็งามหั้นแหละ
โอ้ งามคือเจ้าของมัน
เอ้า ก็งามคือข้อยนั่นแหละเนาะพ่อใหญ่ งัวก็ได้ว่าแนวใดล่ะ
พู้นล่ะสิมาถามเบิ่งเจ้าสิปล่อยตัวใดล่ะ
ว่า
แม่ลูกนั่นล่ะ
แม่ลูกว่าสิปล่อย30พ่อใหญ่
บ่
อืม
30บ่แม่ใหญ่
เออพ่อใหญ่
มันแม่นบ่ล่ะ ช่วงนี้มันลงเดะแม่ใหญ่เอ๋ย
คือว่าจั่งซั้นพ่อใหญ่
เอ้า ในตลาดเพิ่นได้ซื้อได้15หนึ่งแม่ใหญ่
15ป๊า
เออ
ด ครึ่งต่อครึ่งเด้พ่อใหญ่
เออให้เต็มที่แล้ว15นั่น
แต่ว่ายามข้อยไปหน้าเขียงยามใดน่ะ ราคามันคือยังอยู่320พู้นพ่อใหญ่มันคือบ่ล้งจักเทื่อ
โอ ย
ข้อยละสงสัย
ราคาตลาดเขาให้ได้ส่ำนี้แม่ใหญ่
โอ้ย
เขียงก็ส่วนเขียง
ข้อยถามแหน่
เออ ว่า
ซุมเจ้าซื้อไปนี่ซื้อไปเลี้ยงหรือแนวใด คือซื้อถูกแท้พ่อใหญ่
ฮะ ไปบริโภคนี่ล่ะ
โอ้ย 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 จักคราวเด้อ คิดเบิ่งก่อน
คิดหยังล่ะแม่ใหญ่
คิดว่าสิปล่อยบ่นั่นแหละพ่อใหญ่
อ้าย
คือถูกคักแท้
บ่ถูกดอกแม่ใหญ่ เขาซื้อกันส่ำนี้
โอ้ย เว้าเป็นตาเมื่อยแท้เลี้ยงมาเพื่อสิใหญ่ปานนี้ หญ้าเป็นล้อก็บ่พอได้เดี๋ยวนี้ เอาซี้ซะพ่อใหญ่
ว่าจั่งใดล่ะ
เมือซะก่อนซุมเจ้าน่ะ
ฮะ
เมือซะ
ฮ้วย ข้อยขี่รถมาไกลเด้อแม่ใหญ่
ก็ช่างเจ้าแหล้ว
เอา3ก็3 30ก็30
30บ่
เออ
เซาแล้วซะ
ฮะ
ขอคิดเบิ่งก่อนเด้อ ซุมเจ้าน่ะเมือซะ
เอ้า คือว่าแนวนั้นล่ะ
บัดหน้าจั่งมาใหม่ เปลี่ยนใจแหละ มันถูกโพด จักสาม
ข้อยให้เจ้าแล้วเด้30นั่น
คิดไปคิดมาจัก35คือสิดี
โอ้ อีนายอันนี้เนาะ
ไปก่อนเด้อ เลี้ยงงัวต่อก่อน
โอ
บ่คุ้มบ่คุ้ม
้ ไปแล้ว ทรงฉลาดแท้อีนายอันนี้ ว่าสิได้กำไรแม่ลูกจักครึ่งต่อครึ่ง โอ้ย เลาฉลาด โอ้ บ่ได้กินมื้อนี้ มื้อหน้ามาจอบเบิ่งใหม่